โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีหนึ่งตรงครับฟุตบอลชิงถ้วยคิงส์ครับของซาอุดิอาระเบียเล่นสนามกลางที่เจดด้านะครับอัลฮิลาลทีมแชมป์ลีกจะเจอกับอัลนัสเซอร์รองแชมป์ลีกครับอัลฮิลาลเนี่ยเป็นแชมป์แบบไร้พ่ายนะครับเกมล่าสุดบุกชนะอัลเวด้ามา สองหนึ่ง ครับแม่ผลงานชนะ สามเอ็ด เสมอ สาม ไม่แพ้ใครนะครับทีนี้มาชิงบอลถ้วยครับจอร์จเคซุสกุนซือชาวโปรตุเกสก็เตรียมส่งผู้เล่นกันหลักตัวต่างชาติประตูโบโน่อย่างเงี้ยครับเกมรับคาริดูคูลิบาลีตรงกลางก็มีรูเบนเนเวสเซอร์เกมิลินโควิดซาวิดตัวซาอุก็มีโมฮัมเหม็ดคันโน่นะครับแล้วก็ซาเลมอัลดาวซารีสองนักเตะทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับแนวรุกก็มีเมาคอมกองหน้าลิซันดามิโตรวิชครับในขณะที่อัลนาเซอร์จบด้วยการเป็นรองแชมป์นะครับโรนัลโดอกหักก็ต้องมาลุ้นถ้วยนี้ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอัลอิติฮัดมา สี่สอง นะครับหลุยส์คาสโตกุนซือชาวโปรตุเกสก็มีผู้เล่นต่างชาติคับคั่งเหมือนกันครับประตูดาวิดออสปิน่าเกมรับก็มีทั้งอเล็กเตเลสเอมิลิกลาป็อกตรงกลางเนี่ยมาเซโลโบรโซวิชนะครับแนวรุกก็นำโดยซาดิโอมาเน่โอตาวิโอมีการีฟนะครับตัวปีกทีมชาติซาอุกองหน้าคริสเตียโนโรนัลโดที่ยิงไป สามสิบห้า ประตูในลีกนะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว สาม นัดในลีก สอง นัดเนี่ยในบ้านอัลฮิลาลอัลฮิลาลถล่ม สามศูนย์ นะครับบ้านอัลนาเซอร์จบ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เจอกันในซูเปอร์คัพเป็นอัลฮิลาลที่เปิดบ้านเบียดชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองอัลฮิลาลเป็นต่อแน่ครับอย่างที่บอกไปไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเล่นสนามกลางนะครับแม่อัลนาเซอร์ต้องมาลุ้นแชมป์ถ้วยรายการนี้ครับไม่งั้นก็จะเป็นดับเบิลแชมป์ของอัลฮิลาลนะครับแต่พี่เจดูแล้วเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับมีโอกาสต่อเวลาวัดใจอัลนาเซอร์ซื้อสองมุมจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยใน เก้าสิบ นาทีนะครับให้เชียร์อัลนาเซอร์เป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย